จัดได้เดือดๆอ่ะพี่จัดให้ จัดได้เดือดๆเหรอจัดให้
ไม่อะไม่อะไม่
เอามา เอางี้ไปเข้า
ไม่ครับไม่ ครับผม
อะไรนะครับ อะไรนะพี่ชาย
ไม่อยู่คุยต่อ
เฮียแกงโง่ ไอ้เหี้ยไม่ขึ้นรถไป ไม่ขึ้นรถไปเฮีย เงาะ ไอ้พวกเข้าเส้นครับเราเจอพวกเข้าเส้น นี่เห็นนะเนี่ยมันบ้าครับมันเล่นเกมจนเอ๋อครับ เนี่ยไอ้พวกนี้คือไอ้พวกเล่นเกมจนเอ๋อครับ ใครได้เป็นผัวนี่จบเลยนะครับเนี่ยซองนี้น้ำลายยืดนะครับ แต่ตะกัวไอ้สัตว์ รักกันไหมหัวใจอยากสนอง เธอได้ลองหัวใจ
สีส้ม
โอ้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  โอ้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  ว้าว กูจะขัดสมาธิไอ้ไม่ใช่ กูจะไฟเกตเล่นเกมตามเฮียเนี่ย เข้ามาทีไรแม่ง เราตีทุกทีเลยสัส ว้าว ว้าว ว้าว
จอ56
ว้าวโดนหลอกโดนหลอก โดนหลอก
ดอกจันดอกจันสายไหม
ไม่มีไซส์ครับ
สายไหมยุทธยาสายไหม
ว้าวแช่แช่ ปังปัง วู้ โอ้จุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้เชิด กูแม่งไปได้ทุกทางแว่ กูแม่งไปได้ทุกทางแว่สัตว์วู้ฮู้ จุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สุดแล้วเฮียจอก จอกไปน้อง ซ่อมแล้วก่อน กล่องซ่อมกูมีโอ้ยกล่องซ่อมกูมีเยอะจอดซ่อมตอนนั้นหน่อย หมาไล่กันเต็มหมาไล่กันเต็มเลย รออะไรไอ้เหี้ย หมาหัวอุ่นนะเนาะธรรมชาติเว้ย ธรรมชาติที่แบบว่าเกิดขึ้นได้ตลอด เมืองในจอร์จมูนครับอุ้ยมันมาทั้งแก๊งจริงๆน่าจะเป็นแก๊งที่แบบว่าที่มันคุยกันเมื่อตะกี้เลยครับไอ้ตรงนั้นอะ เข้าเส้นนะครับแบบ อุ้ยมันมาเป็นร้อยนี่หว่าเป็นนั่นเดี๋ยวเราชะลอรถแป๊บ โอเครู้เรื่องไอ้ยันนี่หนึ่งคัน ปึ๊บ ปึ๊บโอเค <coughs> สองคันสามคัน มันเกลื่อนมันเกลื่อนมันเกลื่อน <laughs> โรงเรือน้อยรอยรำตะตึงตึงตึงตะโอ้ยเหี้ยเป็นสิบเลยสัตว์ เยอะจริงเยอะจริงเยอะจริงโอ้ยแม่งดัก โอ้แชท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 อันนี้โดนตามเหรอคะใช่ครับอันนี้โดนตามข้างจัดจริง โดนล่าช่วยด้วย Help me please again please โดนกูหลอก เฮ้ยเฮ้ยปั๊บเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเกือบเสียหลักอู้เยอะมากโอ้แชทเยอะจัด แม่งยิงแม่งยิงไอ้เหี้ยเราจะเสียเปรียบก็ตรงที่มันมีอาวุธเนี่ยแหละ ตัวหลอกสวย รู้จักป้านักอุ้มเอ๋อมืออาชีพอะแต่แค่ยังไม่เคยเล่นเว้ย เชี่ย มีใครเปิดรับเข้าแก๊งป่ะแบบ รับจ้างอุ้มเอ๋ออะ <laughs> จะขำทำเหี้ยอะไรสัตว์เมาส์สั่นเลย ซึ่งไม่ได้ร้ายตัวฉัน เอาให้สุดเหรอ เดี๋ยวเด็กมันจะไม่ได้เล่นกันเดี๋ยวสุดอ่ะ ถ้ามันยิงผมไม่โดนอ่ะก็ยากหน่อยเว้ยแต่ถ้าล้อผมแตกอ่ะก็อาจจะง่ายสำหรับมัน โอ้โหเหี้ยมันมีทุกคันเลยนะว่ะไอ้ปิ้วๆคือมันมีทุกคันเลยเว้ย ของแม่งเยอะจัดโอ้ยเชี่ย ดึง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  จะทำให้หลุดก็หลุดได้นะเว้ย สงสารเด็กไอ้เหี้ย โอ้ยชิบหายแล้วมึง เฮ้ย ไม่ได้ละเฮ้ย เฮ้ยไอ้จุ๊บปุ๊บ โอ้ <laughs> ซ่อมก่อน <laughs> โดนใครไล่ครับสุดขาวเหรอไม่รู้สูตรเหี้ยอะไรกูโดนล่อแล้ว พี่ครับพี่ครับ พี่ครับ รถของพี่นี่รถของพี่นี่แรงไหมครับ
อะไรนะพี่
รถของพี่แรงไหมเอ่ย
ก็ พอได้อยู่อะพี่
ตามกูมาดิโง่
ยางแตก
แรงจริงก็ตามกูมาเด รถมึงจะพังแล้วยังตามกูอยู่นะไอ้เชี่ยร้อน แม่งใจแม่งสู้จัดเลย ไอ้เชี่ยแม่งตามมาจริงเนี่ย มึงจะไหวกูเหรอวะกูเสือภูเขา ไม่ไหวกูหรอกไอ้น้อง งงอะเด้แม่งไม่อยากตามกูแล้ว หนูไม่อยากเล่นด้วยแล้ว <coughs> ชนแม่งให้พังเลยเฮีย อัดแม่งเลยสัตว์ อัดแม่งเลย อัดแม่ง โอ๊ย โอ๊ยยิงยางหนู ยิงยางหนูได้ไหมคะ โอ๊ยช่วยด้วยค่ะ คุณบุค่ะคุณบุ คุณบุค่ะช่วยด้วยค่ะไอ้เหี้ยรถแม่งเลี้ยวไม่ได้ทุกคนอุ้ยไอ้เหี้ยรถแม่งเลี้ยวไม่ได้ รถเลี้ยวไม่ได้ ไอ้สัตว์รถเลี้ยวไม่ได้ทุกคน โอ๊ย โอ๊ยรถ ไอ้เหี้ยรถเลี้ยวไม่ได้ ไอ้สัตว์ล้อพังเลี้ยวไม่ได้ไอ้เหี้ย อุ้ยไอ้สัตว์หยาบจัดอันนึง ไม่ดีไม่ดีเลยไม่ดีเลย โอ้ยโอ้ย โอ้โหเลี้ยวยากจัด โอ้ย ซ่อมเถอะ มันก็ทรมานเลยเฮีย สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ เจอของแท้เชียร์ไม่หรอกไอเชียล้นนะแม่งสิทธิ์โรงเรียนเดียวกูก็ไม่รู้อะ <coughs> ปล่อยแม่งไปก่อนสัตว์ เงาะ เชี่ยมันตามกูไอเชี่ยตอนนี้รถแม่งแรงแล้ว เชี่ยรถแม่งแรงแล้วว่ะ ชิบหายแล้วพวกมึงงานหยาบกูละรถแม่งแรงกว่ากู อุ้ยรถแม่งแรงจัดเลย ไอ้เหี้ยคันนี้คือโดนยิงล้อไม่ได้ เอ้า ไปไหนอะ มันจะเหินตังเหี้ยกูอยู่นี่ เงาะ เงาะ